โอ้โห อะไรจะมาพัก โอ้โห
เสียงเสียง
โอ้โหพี่น้อง
เสียง
คนผมก็พูดเลยเนี่ย
ใจแอบเหงา ในยามเช้าของวัน ทุ่งปลายบ้าน ลอยไปถึงบ้าน
อาปรบมือดังๆ
ผ่านความหนาวห้องเช่า ยังไม่เก็บห้องเหงา ใช่เหมือนเราที่ไม่ มีเพียงฝัน และใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนตอนเด็ก ลิ้นปนฝุ่นเมืองมองไม่ พบเธอแค่เผลอมองไป เตรียมใจจะต้องหลบตา อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจรอ วันนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบทางจันทร์อยากมารู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะ บอกแม่พ่อที่รอความหวัง คนเคียงข้าง บอกใจรออย่ารีบถามตัว ฝันยังดี ชีวิตไม่มีวันร่วง พระจันทร์ที่ใจทั้งคู่ คงได้เป็น สักคน
ยอดกฐินมันไม่สนใจแล้วมาดูดิ
ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีแม่พี่ครับ อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจ หรอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลา รู้ดีไม่มีใคร
เสียงไม่โอเคเลยอ่ะ
สน เห็นแม่
เสียงดนตรี
คนธรรมดา ใจฉันมันจังบนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะ บอกแม่พ่อที่รอความหวัง
เสียงดนตรีไม่ดีอ่ะ
คนเคียงข้าง
ไม่บอกคมกิจรู้เรื่องเปล่าไม่รู้
ใจความ
เสียงไม่ดีเสียงแตก
ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวันท้อ พระจันทร์ที่ใจทำทู คงได้เต็มดวงสักวัน พระจันทร์ที่ใจทำดู คงได้เต็มดวง สักวัน ขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้จะปล่อยกับอนันต์ไมค์ทองคำขับร้องประมาณห้าเพลงนะครับนะ
เหรอ
จากนั้นจะมีการสัมภาษณ์พิเศษนะครับนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องพี่น้องนะครับจังหวัดแพร่ทุกคนนะครับนะ นะครับแม่แม่ที่อยู่จากหน้าเวทีที่
โอเคแล้วค่ะโอเคแล้ว
ทุกคนนะครับผมดีใจมากครับที่ได้มาให้คำมาถ่ายรูปนะครับ มามา
เสียงมีปัญหาค่ะ ไอ้ ถ่าย
นะครับ นั่งเท้าเนี่ย
อ่า
สวัสดีครับใครใครรู้ ต่อไปนะครับเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงขออนุญาตนะครับ มันแน่นนิดหน่อยครับตรงนี้รู้สึกว่าตัวผมน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยครับ ใส่เสื้อนี่รู้สึกว่าอึดอัดมากช่วงนี้ครับ ผ่านไปนะครับเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงครับเพลงแรกนะครับ แล้ววันนี้ใครอยากขอเพลงอะไรก็ขอเข้ามาได้แล้วนะเวทีนี้นะครับ
พระจันทร์ไม่เต็มดวงอ่ะที่เขาขออ่ะ
เพลงที่ผมร้องผมก็จะร้องตาม
เจ้าภาพขออ่ะ
เขาบอกหานะครับ
เจ้าภาพขออ่ะ
บอกหาก็พี่กดได้ไหมครับ จะร้องได้ไหมเนี่ยไม่ได้ร้องนานมากครับบอกหาครับ
พระวิดี พระวิดี
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เจ้าภาพเขาขอพระจันทร์ไม่เต็มดวง เอาเมื่อกี้เหรอ มัวจะไปบกบุ่นเรื่องดนตรี
โอ้
เครียดเรื่องดนตรีอยู่ไม่ได้ฟังเลย
ฟังไปแล้วแต่ ก็จริงแต่ผมก็ลืมไม่ได้ครับ
เลยฟังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่พูดอะไรลืมไม่ได้ครับ
เออเดี๋ยวบอก
ครับผม เพราะว่าตอนที่ผมเป็นเด็กที่ผมอยู่เดอะมอลล์ครับแล้วก็ผมไม่ได้คิดถึงหลักขนาดนี้นะครับนะเราได้ใช้ครับว่าแค่ผ่อนคลายครับ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ยังพูดไม่ได้ครับ เดี๋ยว
ตายแล้ว
สักครู่นะครับแป๊บนึงอะไรนะพี่
มัวหมก หมกมุ่นเรื่องดนตรีค่ะมันจะเครียด
โด่งดังนะครับ ที่เราทำงาน
ทำอะไรไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังแล้วกันนะครับไม่ได้ร้องนานมากเพลงนี้ครับ
เนี่ยแหละ
ถ้าผมร้องจำเนื้อไม่ได้ยังไงชื่อร้องได้ครับ
ซาว เป็น backing track มันอย่างเงี้ย
ครับ
เสียงไม่ดี
ไม่ได้ร้องนานมากครับ
ใช่ค่ะเสียงไม่ได้ดัง
ใครที่มาจากเพลงสักครู่นะพอดีไม่ได้
มันเสียงอะไรก็ตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่มีเมเกอร์ครับน้องครับต้องหาสักครู่หนึ่งครับ วันนี้มาร่วมทำบุญกันนะครับถวายน้ำมันกำลังหลวงในที่สิบปีนะครับผม ส่วนเราไปร่วมบุญด้วยนะครับน้อยเอาไปส่งนะครับ มาโดยร่วมบุญด้วยครับน้อยบุญด้วยครับ จริงๆวันนี้ตั้งใจขึ้นเป็นงานกระทันหันนะครับตอนแรกก็ไม่ว่า อืม อันนี้ไม่ฟังใช่ไหม
เขาปรับอยู่
สักครู่นะแม่ขออนุญาตแป๊บนึงนะขออนุญาตครับ
ไปปรับเสียงก่อน
เดี๋ยว
มันมันทำอะไรไม่ได้ค่ะ
ผมผมผมรีบขอต้องนะครับขอนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมร้องให้ฟังครับผมหาแต่ว่าผมขออนุญาต
หล่อ ชุดชุดชุดหล่อค่ะ
คนนี้สักก่อนแล้วกันเนาะ มันหาหายากครับ
แต่เสียงเสียดายเสียง
อะไรลูกข้าวอะไร ครับผมได้ครับ